อดีตประธานาธิบดีศรีลังกาขอลี้ภัยการเมืองเข้าประเทศไทยลุงตู่บอกว่า อ่าเป็นด้านมนุษยธรรมก็ให้เขามาลี้ภัยอยู่ประเทศไทยไอ้คนนี้ก็เป็นไงก็โกงชาติบ้านเมืองจนล่มจมอ่ะ นะจนประชาชนแม่งขับไล่หนีออกจากประเทศศรีลังกา รัฐบาลไทยก็บอกว่าจะให้เขาอยู่ในประเทศไทยดีหรือไม่ใช่หรือเปล่าดูแนวโน้มว่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยเขาจะเดินทางเข้าประเทศไทยแล้ว เนี่ยอดีตประธานาธิบดีที่เคย ถูกประชาชนขับไล่ออกจากประเทศหนีทำไมทันน่ะ นะบ้านเมืองล้มละลายนะจนต้องเข้าสู่ ไอ เอ็ม เอฟ นะ พลเอกประยุทธ์บอกว่ากรณี อดีตประธานาธิบดีศรีลังกาจะเดินจากเดินทางจากสิงคโปร์มาขอพักพิงในประเทศไทยเพื่อลี้ภัย นะเอ่อก็ขอให้อยู่ชั่วคราวไม่ยุ่งเกี่ยวการเมือง อืม นะนะครับเนี่ยคนแบบนี้ก็มาอยู่ประเทศเรามันดีไหมล่ะ โดนประชาชนขับไล่โกงชาติบ้านเมืองบ้านเมืองล่มจมมันก็ไม่อยู่ประเทศเรา คนที่เออ เออ บางคนก็ถามว่าประเทศเราเนี่ยศูนย์รวมพวกคนไม่ดีหรือเปล่า ผู้ก่อการร้ายโจรผู้ร้ายคดโกงอะไรมาอยู่ประเทศไทยเราได้หรือเปล่าอันนี้ก็เราก็ไม่รู้นะเนี่ยเขาตั้งคำถามกันอะนะอืม พรรคเล็กพรรคน้อยดิ้นครับ นะเตือนพลเอกประวิตรอย่าเพิ่งฝันหวานเป็นนายก กดดันชวนนัดประชุมหวังดันสูตรหารห้าร้อยต่อนะเพราะห้าร้อยมันอาจจะ ไม่กี่คะแนนก็สามารถเป็นสสได้ก็ว่ากันไปอะ แต่ถ้าถามผมนะผมไม่อยากให้มีไอ้พวกสสปัดเศษนะไอ้สสพรรคเล็กๆเนี่ยผมไม่อยากให้มีเลยเพราะไอ้ไอ้พรรคพวกเนี้ย พรรคเล็กๆเนี่ยสสคนเดียวอะไรพวกเนี้ย มันไม่มีอำนาจต่อรองมันก็ไปรวมตัวกันสักพักมันก็ไปละไปขอรับเงินเดือนจากพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลเดือนละแสน เนี่ยพี่เสรีเขาไปยื่นยุบเนี่ยผมผมเห็นด้วยเลยควรจะยุบยุบไอ้พรรคพวกนี้หมด นะ เป็นเป็นสสเนี่ยมันจะต้องอิสระไม่ใช่ว่าไปอยู่ภายใต้อานัตของคนคนอื่นเนาะ นะไปอยู่ภายใต้อานัตอ่ะ เป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่ใช่ไปรับเงินเดือนเดือนละหมื่นไปขอวิ่งเต้นลูกวิ่งเต้นนั่นขอตำแหน่งของงบประมาณคือ คนพวกนี้มันไม่สมควรเรียกว่าสสเรียกว่าเรียกว่าสสสายโจรนะแต่ผมที่พูดไม่ได้ว่าใคร เนี่ยไอ้พวกนี้มันแย่นะอืม นะครับเนี่ยวันนี้สภาต้องประชุมตั้งห้าชั่วโมงเปลืองไฟค่าไฟวันละเท่าไหร่เป็นแสนเป็นล้าน เบี้ยเลี้ยงหัวและค่าค่าค่ากับข้าวมันเนี่ย นะค่ากับข้าวมันเนี่ยแต่ละคนในหัวตั้งพันกว่าบาท แล้ววันนี้กินข้าวกินปลาอะไรกันเสร็จไอ้ไอ้พวกสสเสร็จ แล้วพวกเองไม่เข้าร่วมไปลงมติเองวางแผนกัน แต่ละคนก็หัวงอกหัวดำทั้งนั้นนะแม่งไม่ได้เห็นแต่ประเทศชาติเห็นแก่ประชาชนหาเลยวันมันต่อรองแต่เรื่องการเมืองทั้งวันนะ นะเออนะครับ เบื่อแล้วนะครับไอ้พวกพรรคการเมืองอะไรพวกเนี้ย คนก็ด่ากันลืม นะด่ากันลืม เออ นะ ประชาชนดู เอ่อการกระทำแบบนี้รวมหัวกันแล้วก็ทำให้สภาล่ม ประชาชนบอกไอ้คนพวกนี้คือพวกที่ดูถูกประชาชน อืมเห็นว่าประชาชนเป็นย่า เป็นผู้ทรงเกียรติทำตัวเหมือนเด็กอนุบาลเนี่ยนะครับ อืม นะครับ นะผลาญงบประมาณเบี้ยเลี้ยงค่าไฟค่าน้ำทุกวัน เล่นเกมไปวันๆแดกตะกล้วย แดกกันอิ่มหนำสำราญ สมัยหน้าพวกปัดเศษ ไม่มีอีกแล้วต่อไปไอ้พวกพรรคเดียวคนเดียวไอ้พวกปัดเศษจบแล้วเราจะไม่ได้ยินไอ้พวกสสพวกนี้ต่อไปแล้ว เนี่ยชาวบ้านด่าเปลืองภาษีเปลืองไฟ เออ อืม ยี่สิบสี่สิงหามันก็คงอยู่กันยาวนายกลุงตู่ก็อยู่ไปตลอดชีวิต นะวางแผนกันมาอย่างดี พรรคเล็กเสียท่าไปยกมือมันตอนอภิปรายไม่ไว้อภิปรายไม่ไว้วางใจไปช่วยมัน พอหลังจากนั้นมันก็หักหลังอีกทีพรรคเล็กก็สูญพันธุ์ นะแต่แม่งไว้ใจไม่ได้สัจจะไม่มีในหมู่โจร ประเทศกูมีเหลี่ยมจัดทุกพรรค อืม นะครับ ด่ากันเละดูนะดูจากอะไรต่างๆแล้วลิงหลอกเจ้ามวยล้มต้มคนดูไม่เห็น การทำแบบนี้เป็นการดูถูกประชาชนนะครับ นะครับหลายๆเรื่องนะฮะนี่ก็เล่าให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกลับมาโหมดการเมืองครับเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์ไป หลังจากนี้การเมืองก็เพิ่มเข้มข้นนะอืม ก็รายงานข่าวนะเดี๋ยวผมลองอ่านคร่าวๆให้ฟังนะฮะ สภาล่มหลังใช้เวลาห้าชั่วโมงนะเกี่ยวกับกฎหมายลูกมาตราเดียวเองครับมาตรา ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง นะครับนะ พบสสเพื่อไทยพลังประชารัฐ หายเกือบยกพรรคพี่น้องก็คิดดูนะพลังประชารัฐกับเพื่อไทยสสกินเงินเดือนภาษีแต่หายหัวหมดเลยไม่เข้าร่วมประชุมนะครับ ในขณะในขั้นขั้นตอนการขานชื่อแสดงตนมีสสสวแสดงตนครบแต่กลับไม่ร่วมลงมติ นะครับนี่นะครับนี่ก็คือปัญหาฮะ พิจารณากฎหมายมาตราเดียวนะ นะแต่รวมหัวกันครับ ไม่ร่วมลงมติ การประชุมวันนี้นะครับพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งภายหลังองค์ประชุมสามารถเดินหน้าประชุมต่อไปได้ ทำให้ที่ประชุมได้พิจารณาต่อในมาตรา ยี่สิบสี่ทับหนึ่ง ซึ่งการมาธิการ นะเพิ่มขึ้นมาใหม่เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการคำนวณสสบัญชีรายชื่อในสูตรหารห้าร้อย กรณีประกาศผลเลือกตั้ง นะได้เพียง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมาตรานี้สสสวและการมาธิการอภิปรายไม่เห็นด้วย นะครับ กับสูตรห้าร้อยจำนวนมาก เช่นนายเสรีเป็นต้น กล่าว เช่นนายเสรีสุวรรณภานนท์สวกล่าวว่าส่วนตัวแม้ไม่เห็นด้วยระบบเลือกตั้งแบบบัตรสองใบ แต่เมื่อรัฐสภามีการแก้ไข รัฐธรรมนูญกลับไปแบบบัตรสองใบ เกิดขึ้นดังนั้นเมื่อใช้บัตรสองใบการคำนวณการนับคะแนนก็ควร ต้องแยกออกจากกันนะฮะ เหมือนใน ต้องแยกจากออกจากกันเหมือนในอดีต นะครับ ส่วนปัญหาคำว่าสสพึงมีที่ยังค้างอยู่ในรัฐธรรมนูญนั้นส่วนตัวเห็นว่าสัดส่วนสสพึงมีดังกล่าวเป็นเรื่องที่ขัดรัฐธรรมนูญไปแล้วเพราะการมีสมีสัดส่วนสสพึงมีเป็นการคำนวณแบบบัตรใบเดียวอ๋อนี่ครับอันนี้คุณเสรีสุวรรณภานนท์เขาบอกนะ ไม่ควรจะมีแล้วไอ้บัตรไอ้อะไรเนี่ยไอ้สสพึงมีนะ เมื่อรัฐธรรมนูญเปลี่ยนเป็นบัตรสองใบแล้วจึงขัดรัฐธรรมนูญก็คือไม่ต้องไปไม่ต้องไปพูดแล้วพึงมีพึงมี นะ คราวที่แล้วก็เพราะพึงมีเนี่ยแหละก็ทำให้พรรคเพื่อไทยได้คะแนนน้อยไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เลยนะฮะนะครับผมเข้าใจนะ ส่วนนายพงเทพเทพการกาญจนาการมาธิการเสียงข้างน้อยย้ำว่าการคำนวณสสบัญชีรายชื่อสูตรหารห้าร้อยเป็นเรื่องที่ขัดรัฐธรรมนูญเพราะการที่อ้างว่าเงื่อนไขสสพึงมีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบสองวรรคท้ายมาตราเก้าสิบสามมาตราเก้าสิบสี่นั้นส่วนตัวถือว่าทั้งสามมาตราตายไปไม่มีผลใช้บังคับโดยสภาพเพราะทั้งสามมาตรากำหนดให้คะแนนสสเขต กำหนดกำหนดให้นำคะแนนสสเขตมาคำนวณสสบัญชีรายชื่อตามระบบเดิม นะครับนี่เป็นการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพวกสสและสวนะ จากนั้นสสอภิปรายถกเถียงอย่างมากถึงความไม่สมเหตุสมผลของสูตรหารห้าร้อย บางคนก็เรียกว่าโจรห้าร้อยนะที่ทำให้พรรคการเมืองที่ได้มาที่ได้สสเขตมากสัดส่วนบัญชีรายชื่อก็ต้องลดน้อยลงจนกระทั่งมีการลงมติโดยนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานสสเพื่อไทยเสนอให้ มีการ แพนกล้องถ่ายทอดสดบันทึกการประชุมระหว่างการลงมติด้วยเพื่อป้องกันการเสียบบัตรแทน สสประเทศไทยนี่หลายคนไว้ใจไม่ได้นะ นะพอเผลอปุ๊บแม่งเสียบบัตรแทนเลย <laughs> นะบางไอ้สสประเภทเสียบบัตรแทนเนี่ยผมว่าแม่งเลวยิ่งกว่าโจรนะ ไม่น่าเรียกว่าสสแล้วเรียกว่าสสสายโจรแล้วกัน นะสสสายโจรเผลอปุ๊บแม่งเสียบบัตรแทนเลย นะไอ้คนเสียบบัตรแทนนี่ก็ก็โจรนะ ไอ้คนที่เป็นเจ้าของบัตร แล้วบัตรให้เพื่อนเสียบแทนกันนี้เขาเรียกว่ามหาโจรที่ผ่านมาศาลก็จำคุกไปหมดแล้ว พรรครัฐบาลก็หลายคนในสองสามคนในเสียบบัตรแทน นะคนพวกนี้มันเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าสสสายโจร นะเออ คือมีช่องว่างไม่ได้ละกู นะสันดานเดิมออกมาเลยละวิสันดานโจรเนี่ยเสียบบัตรแทนบ้างละ ไม่เสียบเองให้เพื่อนเสียบ คือเลวทั้งคนเสียบและคนให้เสียบ นะพี่น้องคิดเห็นด้วยกับผมไหม นะครับ อืม นะครับเอ่อนะครับ พอสักพักหนึ่งก็เริ่มมีการนับองค์ประชุมประชุมอะไรกันมานะฮะแต่มามาก็เป็นงานเรียบร้อยนะฮะ นะเออนะครับก็ไม่ครบเรียบร้อยธรรมดา จบไปนะเขาบอกสุดจะยื้อสภาล่มถกกฎหมายลูกเลือกตั้งมาตราเดียวไปไม่รอด นะ เราไปดูคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยเสียดายภาษีของประชาชน จ่ายเงินเดือนให้พวกมึงมาประชุมสภาพวกมึงกลับไปไง ไปรวมหัวกันเนี่ยเนี่ยสองพรรคใหญ่เนี่ยเขาบอกไม่รู้พรรคไหนไม่รู้ นะ นะบางคนบอกแดกภาษีประชาชนแต่เสือกไม่ทำงานโอ้โห พูดกันดีแล้วกันนะ นะ กินเบี้ยเลี้ยงกินเงินภาษีนะแต่ไม่เข้ามาลงมติ นะหลายๆคนก็บอกยุบสภาแม่งไปเลย นะครับไม่ต้องมีแล้วสส ขี้เกียจสันหลังยาว นะใช้สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่สำหรับต่อรองเกมการเมืองโดยไม่เห็นหัวประชาชนโอ้โห นะ นะ พวกมึงนึกอยากทำอะไรก็ทำกทำไป ไม่อายลูกอายหลานบ้างหรือไง นะ นะครับ ยกมือ walk out มึงก็รับเงินรับทองรับกล้วย นะอยู่พรรคเล็กก็ไปรับเงินพรรคใหญ่เป็นรายเดือนเดือนละแสน พี่น้องคิดยังไงฮะดูคอมเมนต์ต่างๆที่ผมอ่านนะผมไม่รู้ว่าแม่งหมายถึงพรรคไหนก็ไม่รู้แต่ละคนเนี่ย นะครับ นะเป็นพรรคเล็กนะแม่งก็ต่อรองนะไป กินเงินพรรคใหญ่เดือนละแสน สามปีสี่ปีพอถูกจับได้มีคลิปเสียงพี่เสรีพิสุทธิ์ไปยื่นเพื่อที่จะยุบพรรค นะแม่งก็ต่อสู้ว่าอะไรนะ นะอ่าเป็นเงินยืมยืมอะไรกันทุกเดือน นะยืมทุกเดือนมีเหรอยืมทุกเดือนทุกเดือนสามปีเลยไม่เคยใช้เลย นะครับพี่น้องเชื่อไหมล่ะสัญญากู้มีไหมล่ะจ่ายดอกเบี้ยมีไหม นะเออนะครับนะดอกเบี้ยก็ไม่เคยจ่ายสัญญาก็ไม่เคยทำมันก็ไม่สมเหตุสมผล นะครับพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมล่ะ เนี่ยสสสพวกปัดเศษนี่จบแล้วไม่มีแล้วต่อไปอะนะต่อไปเนี่ยคนจะเป็นสสได้เนี่ย หลังจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะสสหนึ่งคนอาจจะต้องได้ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่สสเขตนะปาร์ตี้ลิสต์นะ อย่างน้อยๆก็ต้องเท่าไหร่สามแสนหกหมื่นคะแนนหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นไอ้พวกปัดเศษที่ได้คนละสองสามหมื่นเนี่ย สมัยหน้าพวกเองไม่มีโอกาสกลับมาแล้ว นะคนพวกนี้เนี่ยไอ้พวกสสปัดเศษทั้งหลายเนี่ยนะพวกนี้ทำลายระบบการเมืองเองเข้ามาเนี่ยนะเองอุตส่าห์รัฐธรรมนูญอุตส่าห์ปัดเศษขึ้นมาแล้วเนี่ย เองเข้ามายังทำตัวยิ่งกว่าเศษสวะเอง ไปรับเงินเดือนเดือนละแสนทุเรศอ่ะ นะ บางคนก็เหมือนพวกอะไรขายตัว มันไม่น่าเรียกว่าจะเป็นสสเลยจริงไหมครับพี่น้องประชาชน